คุณผู้ฟังผู้ชมคะไปดูกันหน่อยค่ะข่าวดีบริษัทการบินใหญ่อินเดีย IndiGo สนใจเปิดสายการบินบินตรงสู่ไทยทั้งเมืองหลักเมืองรองค่ะซึ่งเรื่องนี้นายอรรถกรศิริรัตยากรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเปิดเผยนะคะว่าการหารือระหว่างพลอากาศเอกมนัสชวนะประยูรผู้อำนวยการสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยกับผู้บริหารระดับสูงของสายการบิน
ค่ะ
IndiGo ในการประชุมสมัชชาองค์การการบินพลเรือนระหว่างประเทศครั้งที่ 42 ค่ะซึ่งนับว่าเป็นสัญญาณที่ดีต่อเศรษฐกิจการท่องเที่ยวไทยซึ่งทางสายการบิน IndiGo เป็นสายการบินเอกชนรายใหญ่ที่สุดของอินเดีย
อืม
ได้แสดงความสนใจนะคะที่จะขยายเส้นทางบินตรงมายังประเทศไทยเพิ่มเติมจากเดิมที่ให้บริการในเส้นทางหลักอย่างเช่นกรุงเทพและภูเก็ตไปยังเมืองรองและเมืองท่องเที่ยวสำคัญอื่นๆนะคะอย่างเช่นอาทิอย่างอุดรธานีสุราษฎร์ธานีหาดใหญ่และเชียงรายรวมถึงสนามบินในภูมิภาคอื่นๆของไทยด้วยการเปิดเส้นทางบินตรงใหม่ๆจะช่วยเพิ่มทางเลือกให้แก่นักท่องเที่ยวอินเดียในการเดินทางเข้ามายังประเทศไทยได้สะดวกและรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะอีกทั้งยังช่วยกระจายรายได้จากการท่องเที่ยวไปยังเมืองรองซึ่งเป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลค่ะที่มุ่งยกระดับคุณภาพการท่องเที่ยวลดความหนาแน่นในพื้นที่ท่องเที่ยวเป็นหลัก
ค่ะ
นะคะลดความหนาแน่นในพื้นที่ท่องเที่ยวหลักแล้วก็สร้างความยั่งยืนทางเศรษฐกิจให้กับท้องถิ่นซึ่งปัจจุบันนี้ประเทศไทยมีนักท่องเที่ยวจากอินเดียเข้ามาเยือนประมาณ2ล้านคนต่อปี
อืม โอ
นะคะถือว่าเป็นหนึ่งในตลาดหลักที่มีศักยภาพสูงและมีแนวโน้มเติบโตอย่างต่อเนื่องโดยการเพิ่มเส้นทางบินตรงจากสายการบิน
้
IndiGo จะช่วยผลักดันให้ตัวเลขนักท่องเที่ยวจากอินเดียเพิ่มขึ้นได้อีกหลายแสนคนต่อปีนะคะส่งผลบวกโดยตรงต่อเศรษฐกิจท่องเที่ยวและธุรกิจที่เกี่ยวข้องทั้งโรงแรมร้านอาหารการเดินทางท่องเที่ยวและการค้าปลีกในท้องถิ่นค่ะ